บทความล่าสุดนะครับ ผมเขียนไปเรื่องของผลเสียจากการออกกำลังกายก็มีคนเขาเรียกว่าสนใจหลายคนนะครับ แล้วก็หลายท่านก็ ดูอาจจะยังมีความกังวลนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่า บทความอันนี้ ผลเสียจากการออกกำลังกายเนี่ยเราเจอได้น้อยมากๆเลยนะครับ ถ้าเทียบเป็นฐานพีระมิดเนี่ยก็คือพีระมิดใหญ่ๆเยอะๆเลยเนี่ยคือส่วนใหญ่เนี่ยคนจะได้ประโยชน์จากการออกกำลังกายนะครับ แต่ว่าตัวย่อยๆข้างบนเนี่ยครับอาจจะมีผลเสียนะครับ แต่จริงๆแล้วผลเสียเนี่ยจากการออกกำลังกายเนี่ยมันไม่ได้เป็นจากการออกกำลังกายโดยตรงนะครับ อย่างที่ผมบอกแล้วนะครับ มันก็เกิดจากอันที่หนึ่งคือเราออกกำลังกายหนักไป หนักเกินกว่าหัวใจเราจะรับได้นะครับคำว่าหนักเกินกว่าหัวใจเราจะรับได้ก็คือหมายความว่าถ้าเราหัวใจปกติเนี่ยแข็งแรงดีเนี่ยการออกกำลังกายที่หนักเกินไปเนี่ยมันไม่ได้อันตรายนะครับ คือมากสุดก็คือเราเวียนหัวหน้ามืดเหมือนจะเป็นลมครับแต่ว่าไม่ได้เสียชีวิตนะครับ แต่คำว่าหนักไปเกินกว่าพอดีคือหมายถึงว่าเราอะ มีโรคหัวใจอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยคนที่อายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยก็เราก็จะมีความเสี่ยงในการเกิดพวก โรคหลอดเลือดหัวใจได้ง่ายกว่าปกติถูกไหมครับ โดยเฉพาะเส้นเลือดตีบเนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้าเส้นเลือดมันไม่ได้ตีบเยอะๆครับ มีแต่คราบไขมันเนี่ยเราไปตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยครับ ตื่นคลื่นหัวใจเดินสายพานมันอาจจะไม่เจอได้นะครับ เจ็บหน้าอกก็ไม่เคยเป็นมาก่อน แต่ว่าพอมันมีคราบไขมันเยอะๆเนี่ยครับพอไปออกกำลังกายหนักๆปุ๊บ คราบไขมันมันหลุดได้เลยครับจากหลอดเลือดทำให้เกิดเขาเรียกว่า plaque rupture เป็นกลไกที่ทำให้เกิดหัวใจวายฉับพลัน อันนี้เจอบ่อยมากเลยนะครับ นักกีฬาส่วนใหญ่ที่แข็งแรงที่ไปเสียชีวิตคาสนามเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มนี้คือเส้นเลือดยังไม่ได้ตีบ แต่ว่ามีไขมันในเลือดค่อนข้างสูงจนมีคราบไขมันนะครับ ดังนั้นอันเนี้ย เป็นสิ่งที่ถ้าเกิดว่าคนที่มีไขมันสูงและไม่ได้กินยาครับแล้วออกกำลังกายหนักแล้วก็ไปแข่งกีฬาเนี่ยผมว่าควรทำ ซี ที Calcium Score เพื่อประเมินดูว่าหลอดเลือดหัวใจเนี่ยเรามีพวกคราบไขมันหรือเปล่านะครับ แล้วก็ มีเรื่องของพวกหินปูนเยอะเกินไปหรือเปล่า เราจะได้ปรับเรื่องของการรักษา แล้วก็การออกกำลังกายให้ดียิ่งขึ้นด้วยครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับเป็นการออกกำลังกายที่เขาเรียกว่า นานเกินไปในแง่ของระยะเวลานะครับ เรารู้แล้วนะครับว่าเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยตามสมาคมโรคหัวใจตามเรื่องของ ดับเบิลยู เอช โอ หรือว่าสมาคมเบาหวานเนี่ย เราอยากออกกำลังกายให้ได้ประมาณ เจ็ดสิบห้า นาทีขึ้นไปนะครับ หรือจำง่ายๆก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีแล้วนะครับต่อสัปดาห์นะครับ ออกปานกลาง หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที ออกหนักประมาณ เจ็ดสิบห้า นาทีครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ย ออกกำลังกายนานกว่านี้ได้ไหมก็ต้องบอกว่าถ้าออกประมาณ สามร้อย นาทีเนี่ยก็ยังไม่มีปัญหานะครับ ถือว่าดีด้วยนะครับ สามร้อย นาทีเนี่ยเป็นตัวเลขที่เขาเรียกว่าดีที่สุดต่อเรื่องของหัวใจและก็หลอดเลือดนะครับ แต่ถ้าเกินกว่านั้นเนี่ยเกิน สามร้อย นาทีเนี่ย อาจจะไม่ได้ประโยชน์ในเรื่องของสุขภาพมากมากขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่าน่าจะได้ในเรื่องของประสิทธิภาพ เรื่องของความฟิตเรื่องของกีฬาการซ้อมกีฬาต่างๆ แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราออกกำลังกายเนี่ยเลย หกร้อย นาทีต่อสัปดาห์นะครับ หรือว่า สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์เนี่ย อันเนี้ยมันจะเริ่มเขาเรียกว่าเกินพอดีนะครับ เกินพอดีแล้วก็มีโอกาสเกิดผลเสียได้นะครับ เวลาเราออกกำลังกายนานๆเนี่ย มันจะเรียกว่าเป็น dynamic exercise หัวใจเราเนี่ยครับ จะเต้นเร็วต่อเนื่องนะครับเต้นเร็วต่อเนื่องแล้วก็จะมีความดันข้างขวาเนี่ยสูงมากขึ้นนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยต่อให้เป็นโซนสองเนี่ยก็ถือว่าเป็นหัวใจเต้นเร็วต่อเนื่องนะครับแล้วก็ระยะยาวทำให้หัวใจโตขึ้นได้ทุกห้องเลยนะครับซ้ายบนขวาบนซ้ายล่างขวาล่างนะครับโตแบบเนี่ยขยายตัวออกมานะครับแล้วก็ พอหัวใจโตถึงระดับหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่เวลาเราเป็นนักกีฬาเนี่ยพอเราหยุดออกกำลังกายปุ๊บเนี่ยนะครับหัวใจมันก็จะกลับมาเป็นขนาดปกติ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่อย่างนี้นานนะครับออกกำลังกายยาวๆมานานเนี่ยหัวใจอาจจะไม่กลับมาเป็นปกตินะครับกลายจะเป็นโตค้างไว้และกลุ่มนี้แหละครับ จะเป็นกลุ่มที่มีโอกาสเกิดหัวใจเต้นผิดจังหวะ แบบ atrial fibrillation ที่ผมบอกนะครับก็คือทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะแล้วก็ เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดลิ่มเลือดในหัวใจทำให้เกิดสโตรกหรืออัมพฤกษ์อัมพาตขึ้นได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอันตรายที่บอกว่าออกกำลังกายที่นานเกินไปเนี่ยนะครับ อาจจะมีปัญหาเรื่องของโรคหัวใจได้แล้วก็โรคสมองได้เลยนะครับ ส่วนอันที่สามเป็นการออกกำลังกายที่เขาเรียกว่า เกินความพอดีหรือว่าออกกำลังกายหนัก กว่าที่เคยทำมานะครับเช่นยกตัวอย่างง่ายๆคือไม่เคยออกกำลังกายเลยอยู่ดีไปโดนไปสั่งให้ทำโทษหรือว่าไปลุกนั่งหรือว่าไปทำอะไรให้กล้ามเนื้อมันทำงานหนักมากๆหรือคนที่ไปแข่งกีฬาเช่นซ้อมสิบกิโล แต่ไปแข่งมาราธอนหรือไปซ้อม ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลแล้วก็ไปวิ่งเทรลหนึ่งร้อยนะครับอะไรที่มันออกกำลังกายแบบหนักมากกว่าที่เคยทำปกติหรือว่านานมากกว่าที่เคยทำปกติครับแล้วก็ยิ่งมีเรื่องของการขาดน้ำหรืออากาศที่ร้อนด้วยนะครับอันนี้ทำให้เรื่องของมีปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้อได้นะครับมันจะทำให้เกิดกล้ามเนื้อแตกสลายนะครับหรือเราเรียกว่า rhabdomyolysis นะครับทำให้เซลล์กล้ามเนื้อของเราเนี่ยแตกออกมานะครับแล้วแตกทีแตกเยอะเลยนะฮะ เวลาแตกแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างก็คือมันจะมีไมโอโกลบินเนี่ยครับหลุดออกมา ไมโอโกลบินเนี่ยมันเป็นพิษต่อไตนะครับเวลาเรามีกล้ามเนื้อแตกเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าฉี่เราเนี่ยปัสสาวะเราเนี่ยจะกลายเป็นสีดำเป็นสีโค้กเลยนะครับอันนี้แสดงว่าเกิด rhabdomyolysis แล้วนะครับแล้วก็ข้อสำคัญคือไม่ได้เป็นแค่นั้นนะครับมันจะทำให้เกิดอาการไตวายฉับพลันนะครับอันนี้มีโอกาสอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะครับเราจะเห็นว่า rhabdomyolysis เนี่ยหรือกล้ามเนื้อแตกสลายเนี่ยเราจะเข้าใจว่าเกิดจากการที่ออกกำลังกายร้อนๆเช่นพวกทหารหรือฝึกทหารนะครับหรือไปแข่งกีฬา endurance ยาวๆใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยการเล่นเวทนะครับหรือออกกำลังกายเนี่ยเกิดได้เลยนะครับผมเคยเจอ ในน้องนักเรียนคนหนึ่งนะฮะแล้วก็ไปเล่นเวทแต่ว่าเล่นเวทเนี่ยอาจจะไม่ได้เล่นมานานแล้วนะครับแล้วก็อากาศค่อนข้างร้อนนะครับก็เล่นเวทเสร็จปัสสาวะดำเอนไซม์กล้ามเนื้อเนี่ยขึ้นไปหลักหมื่นนะครับก็เกิดได้เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยไอตัว rhabdomyolysis เนี่ยมันเกิดได้ง่ายกว่าที่คิดนะครับก็ต้องระวังไว้สามอันนี้นะครับเป็น อันตรายที่แบบมีโอกาสถึงชีวิตได้นะครับถึงชีวิตได้นะครับในเรื่องของการออกกำลังกายที่ไม่พอดีนะครับส่วนอื่นๆที่เราเจอได้อีกก็เช่นการออกกำลังกายที่เป็นพวก heat stroke หรือความร้อนขึ้นการ overtrain overreaching หรือการกด rest syndrome ไว้ผมจะมาคุยให้ฟังอีกทีนะครับแต่สุดท้าย ก่อนจบคลิปเนี่ยต้องบอกเลยว่า ออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีนะพีระมิดก้อนใหญ่ได้ประโยชน์นะครับ มีแค่ส่วนน้อยนิดเดียวเองนะครับนิดเดียวเองที่มีโอกาสที่จะเกิดโทษได้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้ว การออกกำลังกายไม่ได้ทำให้เกิดโทษนะ แต่การออกกำลังกายที่ไม่เหมาะสมทั้งเรื่องของความหนัก แล้วก็เวลาเทียบกับเรื่องของตัวเรานะครับ มันไม่เหมาะสมทำให้เกิดเรื่องของข้อแทรกซ้อนเกิดขึ้นได้ ถ้าเรารู้เท่าทันการออกกำลังกาย แล้วผมเชื่อว่าเราจะออกกำลังกายได้อย่าง มีประโยชน์เต็มที่นะครับ แล้วก็ไม่เกิดผลเสียในการออกกำลังกายครับ สวัสดีครับ